ครับ มื้อนี้อาทิตย์พรสิมาคั่วไก่ใส่มะละกอหรือบักหุ่งหรือมะเตดพี่น้องครับ เผ็ดๆ แซ่บๆ เอา เริ่มกันเลยพี่น้องครับ ไฟมันฮ้อนละพี่น้องเนาะ แรกก็ลงกระทะไปครับ กระทะฮ้อนมันก็น้ำมันลงจักหน่อยครับพี่น้องครับ พื้นส่งสิเปียกพี่น้อง ทีละ พอลืมปิดให้ข่อย ลืมฝาปิด ฝนมันลง เกลี่ยน้ำมันไปทั่วๆ พี่น้องครับ มีเสียงสอดแทรกก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งกันหลายเด้อ เบิ่งกันทั่วโลกนี่ก็ได้ อาหารอีสานบ้านเฮาครับ อาหารบ้านๆ นี่แหละพี่น้องครับ บ่เลิศบ่หรูดอก บ่ได้กินเหล้าภัตตาคารนำเขา แต่กินจนใหญ่ น้ำมันฮ้อนนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปฮ้อน สิใส่น้ำมันหมูก็ได้ บ่ผิดพี่น้องครับ ใส่พริกที่เฮาตำพี่น้องครับ ผมใส่เป็นพริกแห้งนะครับ เป็นพริกแห้ง พริกจินดาครับพี่น้องครับ เผ็ดเผ็ดเลย ใบมะกรูดนะฮะ กระเทียมสักหน่อย แล้วก็เกลือนะครับ คั่วใส่กระทะพี่น้องครับ คั่วให้ อย่ามันไหม้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้มันสุกจักหน่อย มันหอมกลิ่นพริก ไหม้ส่งเปียกจักหน่อยพี่น้องครับ มันซ่าขออภัยพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่งกันแบบยาวๆ เลยล่ะพี่น้องครับ โอ้ ว้าว คือกันได้ข่อยก็ได้ ว้าวเฮ็ดพี่น้องครับ เดี๋ยวเขาสิมาเฮ็ดสายไฟมันขาด ต้นไม้ล้มใส่สายไฟ ปึดตึบ ปึดตึบ พริกเริ่มหอมพี่น้องครับ เฮากะใส่ลงไปพี่น้องครับ ไก่ที่เฮาสับไว้ บางท่านก็ถามว่า ไอ้ทิพรไปหยังเจ้าคืนมักกิน กินไก่ เป็นโตสินะ แล้วมักสับ เพิ่นว่า ไปละหาผ้าเช็ด ผ้าเช็ด ข่อยไปทิ้งไว้ใส่ <laughs> นี่ละ มัน สว ล่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้อยู่ในผ้าเลย สว สว สูงวัยก็เลยงงไปเลย ข่อยเอาไว้ใส่บุนี่ ไปเช็ดกระทะแล้วก็ทิ้งไว้ใส่บุ เอาสร้างมาเถอะพี่น้อง ผ้าเช็ดมือ ช่วงนี้หน้าฝนพี่น้องครับ ระมัดระวังเด้ เฮ็ดอีหยังมักง่ายบ่ได้เด้พี่น้องครับ สมัยนี้ เรื่องเกี่ยวกับไฟฟงไฟฟ้าก็คือกัน ระมัดระวังเลยพี่น้องเด้อนะครับ ในบ้านในซองเฮา เบิ่งสายฟงสายไฟอย่าให้มันถืกน้ำไปเนาะ มันไปหมดเลยเด้ ถ้ามันบ้าอีนี่ ปูนมันก็บ่งิเด้ ถ้าไฟมันสิมา พับเพื่อง <laughs> อ่ะ ไก่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ ส่งจากบาดๆ ใส่เกลือลงไปครับ ใส่เกลือลงไป เฮ็ดกับข้าวบ้านๆ พี่น้องครับ เฮ็ดไปนำ เว้ากันไปนำ จ้าจิงจุ๋ยกันไปนำพี่น้อง บรรยากาศแบบอีสานบ้านเฮาครับ บ้านๆ ค่อยๆ ผัดพี่น้องครับ อย่าไปผัดแฮงเดี๋ยวไปฟงใส่ตาเจ้าของเด้อ บ่ธรรมดาเด้อ เข้าตาเลยแสบตาเลยนะคะ อุ้ย ข่อยเอาไปทิ้งไว้พุ่น ข่อยละหาผ้าเช็ดมือ นี่แหละเป็นที่เร่งไฟพี่น้อง ฟืนข่อยตากไว้แล้วอะนะ เมื่อคืนฝนตกเขาบ่เอาอันนั้นปิดไว้ให้ข่อยนะพี่น้อง มันเลยอยาก ค่อยผัดพี่น้องครับ โอ้ เข้าตาแสบตาเลยล่ะ บ่จบก็เบิ่งเป็นช็อตเป็นตอนไป นี่ครับ ใส่ซอสปรุงรสซอสฝาเขียวพี่น้องครับ รสถั่วเหลืองนะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปครับ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลง โอ้ น้ำปลาหลายยี่ห้อจังเลยเนี่ย <laughs> นี่ ใส่น้ำตาลลงไปครับ เนี่ย น้ำตาลสมัยนี้บ่ค่อยหวานนะพี่น้องครับ มันบ่คือสมัยก่อน บางผู้บางคนเห็น โอ้ย ทิดพรสิบ่หวานแสบใส่ สมมุติว่าบ่เลยครับพี่น้องครับ เขาลดน้ำตาลครับ ลดความหวานลงนะครับ เพราะว่าอะไรอ่ะ คนเป็นเบาหวานหลายนะครับ เขาต้องลดปริมาณความหวานลงพี่น้องครับ ถ้าบ่เชื่อไปถามโรงงานเด้อ <laughs> โอ้ย ข่อยก็ได้เนาะ ย่านแต่เขาบ่เชื่อ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ผงนัว มักหลายใส่หลาย มักหน่อยใส่หน่อย นี่แหละครับ อาหารอีสานบ้านๆ พี่น้องครับ เฮ็ดกับข้าวกันไป เว้าจ้าจิ้งโจ้ยกันไป